ร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแลตลอด 24 ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามกว่า 400,000 คน เติม LOL PC ง่ายๆ ใช้เพียงแค่ Riot ID ราคาถูกกว่าเติมเอง สามารถเติมได้ที่เว็บไซต์ richmanshop.com ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระสูงสุดถึง 10 เดือน หรือเติมผ่าน Line Official @richmanshop นอกจากนี้ยังมีบริการอื่นๆอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นบัตรเติมเกมของ Riot หรือบัตร Steam รวมไปถึงบัตรไลฟ์สไตล์อย่าง Grab Line Tinder อยากเติมเกมแบบสุดคุ้มสุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลังต้องนึกถึง Richman Shop No 1เรื่องเติมเกม และถ้าไม่อยากพลาดข่าวสารหรือกิจกรรมดีๆ ก็อย่าลืมกดไลค์เพจ Richman Shop เติมเกมราคาถูกกันไว้ด้วยล่ะ ได้เวลาไปสนุกกันแล้ว เย้ ดีครับ นี่งับ ใครนะ อ้อเหรอมีอ้าว แล้วเป็นป่านี่นา เราเจอคนรู้จักในป่าอย่างนั้นเหรอ จัดไป เฮ้ยเราเป็นป่าที่ไม่ฆ่ากันปะล่ะเออ เราไปแบบ ฆ่าแต่คนเพื่อนร่วมทีม เราจะไม่ฆ่ากันเอง <laughs> ข้อตกลงอะไรกันครับเนี่ย มาผมไม่เอียนหลังเล่นแล้ว ผมแบบว่า จริงจังเกมมิ่งแล้ววะ นั่งฆ่าเอาจริงอะเอาปลอมมาหลายรอบแล้ว โอ้โทษทีจ้า ผมว่าเขาก็ น่าจะรู้ป่ะ เอ้ย เก็บ First Strike หน่อย เอ้ย ไม่ใช่ Dark Harvest เฮ้ย สวยงามครับ เอ้ย ตอนนั้นผมไม่ได้ assist อ่ะ โอเค อ้าว ล็อกไปแล้วด้วย อ้าว กิ้งไปแล้วด้วย โอ้ย โดนล็อกคู่ด้วย เอ้ย เขาเล่นโหดกันมากเลย เลนล่าง ทั้งสองฝั่งเลยอะเล่นแบบ ไม่กลัวตุย อย่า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 เราบอกแล้วว่าเราจะไม่ทำร้ายกัน เออ โอเค <laughs> เอ้ยอันนี้ผมไม่ได้ทำร้ายนะ อันนี้เพื่อนผมน้องผมเขาเป็นคนฆ่าผมไม่ได้เป็นคนฆ่าเพราะงั้นผมไม่ผิดสัญญา <laughs> ไม่ทำร้ายกันแต่ปาดเขาซะเฮ้ยผมไม่ฆ่าเขาผมไม่ฆ่าเขาเฉยๆ เงียบเหงากันมากเลยเลนมีแต่เลนล่างที่เดือด อันแน่ โอ๊ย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  ไม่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 ฐานะที่เรารู้จักกัน เราจะไม่ทำอะไรกัน <laughs> เอ้ย เซตได้คิวแล้วคิวหนึ่งหลังจากที่อยู่กันมาแบบเงียบๆ11 นาที12 นาที หิวแสงแหละ จริงๆก็ค่อนข้างที่จะหิวแสงหน่อยหนึ่งนะ เซตบอกไม่อยู่แล้วใครจะอยู่ก็อยู่ รอแป๊บรอแป๊บ ผมขออนุญาตผิดสัญญาว่ะ เอ้า ถือว่าผมยังไม่ผิดสัญญานะถ้างั้นนะ ถือว่าผมยัง รักษาสัญญาของเราไว้ได้อยู่ โอ้ยมีวอร์ดซะด้วย โอ้โห โอ้ยหิวแสงอีกแล้วกู ประตูไปตายที่ไหนก็ไป มาละ กลับมาแล้ว โอ้ ระเบิดไหมไม่ระเบิดขาดหน่อยนึง เฮ้ยระเบิดละโอเคแจ่มมาก คาริยาตีบาลาส ร้องไห้เลย ยังไม่ลงอีกเหรอเกมแถมครับเกมแถม แบนตัวเองออกจากช่องยังเออว่า มันไม่มีคำว่าเกมแถมอยู่ในช่องนี้ใครพูดเกมแถมต้องโดนแบน แบนตัวเองแบบ ไม่ได้ผิดสัญญาแบบคนดูอย่างเงี้ย เฮ้ยชิบหายแล้วมีคนหิวแสง โอ้โห เกือบรัดตัวใหญ่กูได้ ต้องมีคนมาบ้างเลยนะ แบบไป อุ้ยมีคนมา มีคนเห็นมีคนยกมีคน ผมว่า ไม่ต้องถึงมือผมหรอก นี่ไงผมบอกแล้วว่าผมจะไม่ทำร้ายเขา เกมเอ้ยได้หมดแล้วเย่ขอบคุณครับผมได้ลง stream แล้ว <laughs> เกมไวไม่นับพอ20 นาทีพอแล้วนอน